ข่าวดีวัยรุ่นเฮเตรียมทดลองระบบจ่ายเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทสัปดาห์นี้ สิบหกถึงยี่สิบ ปีเตรียมตัวรอเลย สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคย และโดยเฉพาะ สิบหกถึงยี่สิบ ปี กลุ่มเงินหมื่นดิจิตอลเฟสสาม ประชาชนทั่วไป ที่ทางกระทรวงการคลังได้มีการออกมาประกาศชัดนะคะว่าสิบหกถึงยี่สิบ ปีจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทก่อนใคร และในช่วงนี้นะคะก็มีการประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับการทดลองระบบจ่ายเงินดิจิตอลสัปดาห์นี้ นั่นก็คือนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวง ดี อี นะคะ ก็ได้มีการออกมาบอกว่าภายในสัปดาห์นี้จะเริ่มทดสอบระบบ Open Loop เชื่อมต่อกับธนาคารโดยผ่านเข้าแอปพลิเคชัน ทางรัฐก่อน จากนั้นจึงจะใช้งานฟังก์ชันอื่นๆที่เชื่อมไปยังระบบจ่ายเงิน ซึ่งรูปแบบก็จะเป็นเหมือนกับกระเป๋าเงินดิจิตอลนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการออกมาเปิดเผยความคืบหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสามโดยระบุว่าโครงการใกล้จะเริ่มดำเนินการแล้วนะคะ แล้วก็มีการประกาศไทม์ไลน์ไว้นั่นก็คือในช่วงกุมภาถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะทดสอบระบบเพื่อให้พร้อมใช้งานจริงส่วนในช่วงเดือนมีนาถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เตรียมเริ่มที่จะโอนเงินหากทุกขั้นตอนเป็นไปตามแผนการนะคะ และในช่วงไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเดินหน้าโครงการเต็มรูปแบบ ส่วนกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน รัฐบาลยังคงยืนยันนะคะว่าจะได้รับสิทธิ์ในเฟสสามนี้แน่นอน แต่ต้องรอรายละเอียดขั้นตอนสุดท้าย เนื่องจากยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาทางกฎหมายอยู่นะคะส่วนในเรื่องของการโอนเงินในเฟสสองก็ได้มีการกำหนดเริ่มการโอนเงินไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ก็จะได้รับเงินอัตโนมัติ แต่หากการโอนล้มเหลวนะคะ หรือว่าไม่สามารถโอนได้ ทางกระทรวงการคลังก็จะมีการโอนซ้ำให้ สาม รอบนะคะ และสำหรับในรอบนี้ก็จะมีการโอนซ้ำให้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนั่นเองนะคะ ส่วนรอบสุดท้ายจะเป็นในวันที่ยี่สิบแปด มีนาคมนั่นเองนะคะ และรอบสุดท้ายจะโอนซ้ำให้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถ้าหากว่ายังไม่ได้มีการแก้ไขบัญชีหรือว่าโอนไม่สำเร็จ ทางกระทรวงการคลังจะยุติการจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ให้กับกลุ่มเฟสสอง เนื่องจากว่าเขาถือว่าเรา ไม่ต้องการเงินจำนวนนี้นั่นเองนะคะ โดยสำหรับในทุกเฟสตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่นะคะ รัฐบาลก็จะเร่งดำเนินการทุกขั้นตอนเพื่อให้ประชาชนได้รับสิทธิ์อย่างทั่วถึงแล้วก็โปร่งใสนั่นเองค่ะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่จะมาแจ้งให้กับทุกท่านนะคะ นั่นก็คือวิธีการเช็คขั้นตอนการเช็คเงินเยียวยา ซึ่งสองกลุ่มเปราะบางสามารถเช็คได้ง่ายๆเลยนะคะ รู้ได้เลยผ่านแอปพลิเคชัน ทางรัฐ โดยหลายๆคนนะคะ อาจจะคิดว่าแอปพลิเคชัน ทางรัฐมีไว้แค่เพื่อสำหรับลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทบางคนเข้าไปตรวจเช็คแล้ว เออเราไม่ได้รับเงินก็ลบแอปทิ้งจริงๆแล้วไม่ใช่มีประโยชน์มากกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือเมื่อเราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ทางรัฐนะคะ ลองกดเข้าไปดูก่อน ใครที่ลบแอปไปแล้วสามารถโหลดกลับมาใหม่ เนื่องจากว่ามีประโยชน์หลายช่องทางเลยนะคะ เมื่อเราเข้าแอปพลิเคชันไปนะคะก็จะเจอคำว่าบริการที่ที่เป็นปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะเห็นคำว่าหมวดหมู่สวัสดิการต่างๆนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ต้องการจะตรวจเช็คเงินเยียวยานะคะ หรือว่าเงินกลุ่มเปราะบางต่างๆ ให้กดที่คำว่าสวัสดิการตรงที่เป็นรูปมือแล้วก็มีรูปหัวใจแบบนี้นะคะ เมื่อเรากดเข้าไปก็จะเห็นหลากหลายหมวดหมู่เลยนะคะ ถ้าหากใครที่ต้องการจะทราบในเรื่องของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ถ้ามีลูก ศูนย์ถึงหก ปี ก็กดเข้าไปได้เลย เมื่อกดเข้าไปนะคะ ก็จะไปเจอหน้าที่เขียนว่าให้เรากรอกเลขบัตรประชาชน เมื่อเราทำการกรอกข้อมูลต่างๆเรียบร้อยนะคะ เราก็จะสามารถตรวจเช็คได้ทุกเดือนเลยว่าเงินเข้าหรือยังนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นประโยชน์มากๆ ส่วนกลุ่มของผู้สูงอายุก็เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเราเข้าแอปพลิเคชัน ทางรัฐไปแล้วให้เลือกที่เมนูบริการ จากนั้นก็เลือกที่หมวดหมู่สวัสดิการนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาดูก็จะเจอในเรื่องของเงินผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกดเข้าไปเลย แล้วทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือกรอกเลขที่บัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดตรงนี้เนี่ยที่เราจะต้องกรอกก็เพื่อขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะสามารถตรวจเช็คได้ทุกเดือนเลยนะคะ ว่าเงินเข้าหรือยังเข้าเมื่อไหร่ยังไง รวมถึงยังมีในเรื่องของการลงทะเบียนประกันสังคมม สี่สิบ หรือว่าในเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ง่ายๆสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่ากลุ่มเด็กแรกเกิดที่บางทีอยากจะทราบรายละเอียดต่างๆ ก็สามารถเข้าไปตรวจเช็คในเรื่องของเงินเยียวยาได้เลยผ่านแอปพลิเคชัน ทางรัฐนั่นเองค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะนายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ